วันนี้เราจะพามากินผู้ชาย
Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้านะครับ คลิปนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ แต่วันนี้เป็นคลิปที่เป็นพิเศษวันหนึ่งนะครับ วันนี้ หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับนะครับ เป็นอดีตนักกีฬาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้แข่งแล้ว แต่แบบดูแลสุขภาพดูแลอะไรอย่างเงี้ยแบบ healthy สวยเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เขาพาซ้อมเป็นขากับก้นกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันเลยดีกว่าว่าคนนี้คือใคร
แรงเยอะ สวัสดีค่ะ
พี่อุ้มนั่นเองนะครับ พี่อุ้ม นี่
ชื่อเต็มๆชื่อว่า Oummy the Booty Maker ทำเร็วทำเร็วทำทำ
นี่ ท่าเด็ดท่าเด็ด ไปหมดแล้ว
เป็น signature
signature ก็เดี๋ยววันนี้
เขินจุง
พาพี่อุ้มมา collab ในช่องของผม แบบให้หนุ่มๆได้เห็น
เชด้า
เออก็วันนี้จะให้พี่อุ้มพาเล่นขาหรือว่าเล่นก้นก็ได้
ก้นเนาะได้จัดไป
อ่า เล่นโปรแกรมของพี่อุ้มเลยแล้วกัน
โปรแกรมพี่คือไม่เล่น
เอาเหรอ ช่วงนี้คือไม่เล่นอะไรเลย ไม่เอาอะไรเลย
ช่วงนี้กลัวโควิด
เอาเหรอ
ได้ได้นี่ถ้าไม่รักไม่มานะเอาจริงๆไม่มายิมนานมาก
โอ้ ไปลุยกันดีกว่ากับพี่อุ้มอะไรนะพี่อุ้มอะไรนะ
The Booty Maker
เอ๊ท่าเด็ดท่าเด็ด
เอายัง มาค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มโปรแกรมฝึก Booty กันนะคะ เราจะต้อง warm up ก่อนหรือเขาบอกว่า หรือเขาเรียกว่า Booty Activation นะคะ ก็คือเป็นการเหมือนแบบว่ากระตุ้นบอกกล้ามเนื้อว่าฉันจะฝึกนางแล้วนะ ให้นางรู้สึกว่าอ๋อฉันจะ finale แล้วจะดื้อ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  บอกเลยว่าสาระไม่มี
คลิปนี้ไม่มีสาระ เออ คลิปนี้เน้นฮาอย่างเดียวนะครับ
โอเคไปเลยไหม
โอเคไป
เราไป warm กันนะคะเราจะเริ่มมา
อ่ะเริ่มกันเลย
ก่อนที่เราจะฝึกใช่ไหมเราต้อง warm up ก่อน ท่าแรกนะคะ ขอเป็นเอ่อเกาะเสาเนาะ แล้วก็เกร็งท้อง แล้วก็พยายามให้ตัวมันเหมือนเกือบจะขนานกับพื้น ใช่ แล้วก็เตะขึ้น one สิบทีเนาะ two three four five six seven eight nine and ten ทีนี้ cross มาด้านหลังนะคะ แล้วเตะมาด้านข้าง ใช่สามสี่ห้าหกเจ็ดเหนื่อยแล้วว่ากลับบ้านได้ไหม เหนื่อยอ่ะป้าเหนื่อยอีกทีนึงวาดวงกลมขาเดิมนะ เอาหัวเข่าวาดวงกลม one two three four อันนี้ย่อ แล้วก็ cross ย่อ แล้วก็ cross ข้างละสิบทีไป one
ถูกปะ
<laughs> ไม่ได้ดู
ดูด้วยดิ
มัวแต่เล่น <laughs> three ถูกค่ะ cross มาเยอะอีกนิดนึง เวลา cross ไปด้านหลังให้มันแบบ ประมาณนี้ให้เข่าต่อส้นแล้วก็เอียงไปแบบ เออ ประมาณเจ็ดนาฬิกา two more one more บุจอ <laughs> อะไรแค่ warm เองเซแล้ว
เอาตรงๆเลยนะผมไม่เคยเล่นขาไม่เคยเล่นก้นแบบนี้เลย
จริงเหรอ
เออใช่ซ้อม
ไม่เคยเล่นก้นเลย
เล่นแต่ upper อย่างเดียวเลย
อ่าขอ warm อีกหนึ่งท่านะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ดันสะโพกขึ้น อึ๊บ แล้วก็หย่อนลงแค่นี้ ดันขึ้น squeeze ก้นเนาะใช้หลังขากับ ต้นขาด้านหลังกับก้นดันขึ้น หกจิกน้ำหนักไปที่ส้นเท้าเจ็ด
โอเค
แปด เก้า สิบ สุดท้าย เย้ เก่งมาก สุดยอด แล้วก็ดันขึ้น อย่าหุบเข่านะ กางเข่าออกตลอดนะ ใช่ nice <laughs> ไม่ได้ช่วยนะ สาม สี่ ห้า จริงๆอะอยากเล่นด้วยมากเลยนะ แต่ว่าแบบเพิ่งผ่าตัดมา จริงๆอะแค่เนี้ยเบามากแบบไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะเล่นปกติยกเป็นร้อยกิโลอะ <laughs> เกลียดปะ <laughs> เมื่อกี้จะตายนะ อ่ะใส่แผ่นยี่ห้าเลยเหรอ โหดมากเลยนะ เมื่อกี้หนักบ้างไม่หนักเนาะร้อยไปเลย <laughs> อันนี้ยัง warm อยู่นะคะ อันนี้อันนี้เซตสองนะคะ แต่เราก็ยัง warm อยู่นะคะ โอเคไหมคะไหวนะ
โอเคโอเคครับ
ป่าจัดไปเลย ใช่ ใช้ก้นยก ยืดอกก่อน ยืดอก ใช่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 นั่นแหละ นั่นแหละ ขึ้นหายใจออก แตะละขึ้นเลย อย่าลืมยืดอกนะ แตะละขึ้นเลย สอง สาม ลองดูก้นเขานะคะ ก้นมันจะต้องต่ำ สี่ แตะละขึ้นใช้ก้นยก ท่านี้มันจะได้ quad หน้าขา ก้น ต้นขาด้านใน ห้า hamstring ด้วยนะคะ แปด ไปค่ะ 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 เก้า หลัง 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 <laughs> บอกเลยว่าไม่มีสาระคลิปเนี่ย
ไม่มีสาระเลย
อันนี้คือเซตแรกยัง
ฮะ
เซตแรกยัง
เสร็จแล้วแล้ว
นี่ขนาดเป็นโปรแกรมแบบ soft ๆอ่ะป้ายังแบบ เบื่อ <laughs> ขิงไงขิง <laughs> ตาบอกมาซ้อม upper กับผมมาละ ท่าที่สองนะคะ จะเป็นท่า hip thrust นะคะ ท่านี้ก็จะเป็นท่าที่บริหารก้นหน้าขา hamstring ท้อง อะไรอีก <laughs> ท่านี้นะคะเราจะใช้เบาะนะ แล้วก็บาร์ บาร์เบลอาจจะใช้บาร์คานยาวก็ได้ หรือใช้คานสั้นไปก่อนนะ ใช้น้ำหนักที่มันเบาก่อน เริ่มฝึกจาก bodyweight ก่อน แล้วค่อยไต่น้ำหนักขึ้นไป อย่าอยู่ดีไปใส่แบบ สิบ โล ยี่สิบ โลเหมือนที่ต้าทำไม่ได้นะ <laughs> ต้าบอกกูไม้ด่า <laughs> ช่องเขาด้วยนะ <laughs> โอเคแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เรา
เหมือนเอากูมาฆ่า
warm กันไปแล้ว เรา warm ปุ๊บปุ๊บใส่บาร์เปล่าเรียบร้อย เดี๋ยวนี้เราจะใส่ใส่ booty band ให้ต้าใส่ booty band ซึ่ง booty band เนี้ยเฮ้ย
เหนียว
สวยมากอะสวยเหมือนเจ้าของอะ
ใช่ เอาไว้ลากรถได้เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เขาใส่อย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวให้ต้าใส่แล้วให้ต้าบอกว่าใส่กับไม่ใส่
อ่า
booty band feel ยังไงอ่ะทีเนี้ยเวลาเล่นก้นสำคัญเลยนะคะ
อ่า
อันนี้นะคะ ก็ติดต่อสอบถามซื้อได้
ใส่ใส่ยังไงใส่ยังไง
<laughs> เอาแบบ ใส่นี่นะคะ above อ่าเหนือเข่า เล็กน้อยสูงกว่าหัวเข่าเล็กน้อยใช่ แล้วเวลาใส่ยางใส่ band เราจะไม่ได้ใส่แบบเล่นๆ เราจะไม่ได้แบบว่า เฮ้ยเฮ้ยฟังก่อนเนี่ย
อ้าว โทษครับ
เราจะไม่ได้แค่ใส่แค่เวลา
สินค้ามันดี
เวลาใส่แค่นี้อาต้าอยู่อย่างนี้จ้าอาต้างอเข่าแบบนิดนึงแบบนี้ slightly bend แล้วนี่แล้วต้าก็แบบดันแค่เนี้ย feel ถึงก้นยังแค่นี้เอง แค่นี้เองแบบ
ใช่
เสร็จแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ พอกลับครับ
<laughs> แค่นี้ก็คือทำเหมือนเดิมเลย แค่ว่ากางหัวเข่าออก knee out แค่เนี้ยเราก้นมันจะ activate เลย
เฮ้ย ใช่
ยังเอาไปเร็วช้าเสียเวลา
ไม่ต้องไปเล่นนะครับแค่ซื้อ Booty Bear พอ
ปกติครูไม่ใช่คนแบบนี้นะคะครูเป็นคนจริงจัง
เป็นคนแบบนี้นะครับ
<laughs> ปกติไม่คุยกับใครนะเขาไม่ยุ่งกับใครด้วยนะคะ คือน่ารักแบ๊วมากอ่ะ
โคตรคิ้ว
เออห้าดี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 หน้ามองตรงไว้ หน้ามองตรงไม่สาใดหกกดคางชิดอก เออเออหน้ามองตรงเจ็ดดี เฮ้ย อะไรอะให้มันเรียวๆดิแบบว่าเหนื่อยก็คือเหนื่อย
ดีมากเลย feel โดนตูดมาก อย่าลืมนะครับ ใช้นี่ได้ เวลาที่รถเสียรถอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ เป็นผ้าอนามัย เอ้ย ไม่ใช่
เอาไว้ลากรถได้
ไม่ใช่ นี่มันคณะตลกหรือเปล่า ไม่มีสาระ
ไม่มี
ท่าที่สามนะคะ จะเป็น hyperextension นะคะ hyperextension คือจะเป็นท่าบริหาร upper glute hamstring จริงๆก้นนะก็โดนหมดแหละ แต่ว่าครูพี่ว่าท่านี้มันจะ feel ก้นด้านบน ก้นแล้วก็ hamstring เนาะวิธีการฝึกเราจะนอนคว่ำบนเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ให้วางอันเนี้ยเบาะอ่ะ จริงๆ ถ้ามันไม่มีเครื่องเนี้ย ให้ใช้เบาะแบบว่า เบาะอะเบาะปกติแล้วตรงนี้ให้มันอยู่ตรงประมาณ hip bone เนาะมันจะได้แบบว่ายืดแล้วก็เตะไปด้านหลังได้เอามือจับอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วหย่อนขาลงแล้วก็เตะขึ้น หย่อนขาลงแล้วก็เตะขึ้น มา
โอเค ไป
นะคะพี่ต้าเขาจะขึ้นไปนะคะด้วยท่ากายกรรมเปียงยาง <laughs> ตาบอกว่าโคตรทำลายสมาธิกูเลยนะคะกางขาได้เนอะขากว้างประมาณหัวไหล่ได้เออไม่ต้องหุบขาใช่ใช่ใช่เล่นนะ six seven eight เตะให้ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะให้ feel ตรงนี้มันจะโดนหลังล่างแล้วก็ก้นด้านบนด้วยนะคะ สิบเอ็ดพี่ต้าเขาจะโชว์ร้อยทีนะคะเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเบานะคะสิบสองนะคะ สิบสาม มันจะเข้าห้องน้ำหนึ่งนะนั่งชักโครกจะนึกถึงหน้าพี่
โดนมากครับ
มันจะโดนแบบ
โดนท้องไหนเนี่ย
เออใช่มันกดมันกดผู้หญิงก็จะโดนมดลูกนะคะผู้ชายจะโดนอะไรอะคะ
อ่ะได้นะ
เขาจะบอกว่าเรานี่แบบว่าดูเป็นผู้หญิงหื่นๆนะแต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะเราเป็นคนเก็บกดนะ ปกติเราไม่ค่อยเจอผู้คนจะเป็นช่องอุ้มพากินค่ะเพราะว่าเจ้าของช่องเขาไม่อยู่ วันนี้เราจะพามากินผู้ชาย ออกได้ปะ หิว สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่ช่องอุ้มพากินค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือไปยังไงครับน่ะ
ไม่ใช่
คือหิว
หิว
เอาละ
ยังไม่ได้กินเอาย่างสุดท้ายละป่ะ
เอามาอันนี้เป็นท่าสุดท้ายแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
คือกูมาอะไรวะเนี่ยมามาออกกำลังกายหรือมาอะไรวะเนี่ย
โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย
โคตรเหนื่อย เอามา
มาท่าสุดท้ายนะคะจะเป็นท่า side lying hip raise นะคะก็จะเป็นท่าแบบเล่น side glute ก้นด้านข้างหรือว่าสะโพกตรงนี้นี้ด้านข้างใช่สาวๆบางคนแบบว่าแบบเออตรงเนี้ยไขมันสะสมเยอะท่านี้ก็จะช่วยได้ช่วยกระชับส่วนนั้นนะคะแต่ถามว่าไขมันมันจะแบบหายไปเลยแค่ส่วนนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะไขมันมันลดอะไร
โชว์ไงว่ามี
มาแก้ผ้าเปิดจีสติงโชว์มาเดี๋ยวครูอุ้มทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตาเล่นนะคะวางไว้ที่ตรงนี้ตรงตรงหน้าขาด้านข้างนะคะ
อ่ะ
ใช่เสร็จแล้วเฟกเท้าเนาะเหมือนเราทำเท้าเหมือนเราจะเดินเนาะเอาข้อศอกวางแล้วเราก็เตะขึ้น ลง ขึ้นดูครูเตะนะคะมันจะเป็น
อ๋อ
full range เนาะงอแล้วตั้งใช่ขานี้ออกมาข้างนี้ขานี้อ่านั่นแหละเราจะเตะขึ้นอย่างนี้เตะอ่านั่นแหละล็อกตัวไว้ไม่เหวี่ยงตัวนะเกร็งท้องสองนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ good
สามใช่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  <laughs> สิบทีนี้ swap สลับข้างทำอีกข้างหนึ่งเออใช่ขึ้นจากเฉียงขึ้นมานี้ สองใช่ลงขึ้นให้สุด สามใช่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 แตะพื้นเลยลงมาที่สุดสี่ขึ้นสุดลงสุด เออห้าอ่ะทีนี้มายังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอ่ะวางวางนี่ก่อนแต่วูดี้แบเอาสะโพกวางเออเหมือนท่าที่เราเล่น hyperextension อ่ะถอยหลังไปอีกใช่ใช่งอเข่านะงอเข่านะแล้วกางเข่าออกเปิดสะโพกออก กางห้า นั่นแหละ หกให้เข่าตรงสะโพกไว้ เจ็ด แปดแทงเข่าเข้าไปอีกอึบอ่ะกลางมุมนี้เก้านั่นแหละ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 สิบเกิดปะกลางอีกกลางอีก อีกทีนึง อย่า ยืนได้ไหมยืนได้ไหม ว้าเนี่ยถ้าไม่ทักอะล้มไปแล้ว <laughs> ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
feel ไหม feel
feel feel feel ก็คือ
ก้น
ตรงนี้
อ้าวทำไมไม่พูด <laughs> ทำไมแค่นี้ทำไมแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ผมสงสัยคือบางคนอ่ะผู้หญิงอ่ะที่ว่าสะโพกมันบุ๋มอ่ะ
อือฮึอือฮึ
ที่แบบว่าบางคนสะโพกใหญ่ก็จริงแต่เนื้อตรงนี้มันบุ๋มอ่ะ
อือฮึ พี่ก็เป็นอันนี้พี่ก็เป็นเขาเรียกว่า hip dips นะคะถ้าเป็นภาษาแบบเอ่ออินเตอร์หน่อยก็เขาเรียกว่า hip dip hip dips คือมันเป็นมันเป็นจริงๆแล้วมันไม่สามารถแก้ได้นะผู้หญิงบอกว่าเออแบบจะไปออกเพื่อบริหารส่วนนั้นมีกังวลเพื่อให้ส่วนนั้นมาเติมเต็มมันเติมเต็มไม่ได้ซึ่งครูออกกำลังกายแบบเยอะของครูก็ไม่เต็มเห็นไหมของครูก็มีเห็นเนี้ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันมันจะมาเติมเต็มเวลาเราเกร็งมันจะเห็นกล้ามเนื้อแต่มันจะไม่ได้ไม่สามารถให้แบบ
อ่า
มาเต็มหายไปไม่ได้ปัญหาอันนี้จะไม่หายไปโอเคป่ะ <laughs> เสร็จแล้วไง
ก็ซ้อมเสร็จกันไปแล้วสนุกมากตลกด้วย เออสาระไม่ค่อยมีนะคลิปนี้ดูจาก
เฮ้ย
ที่ได้ไปเมื่อกี้
เชื่อว่าหลายๆคนจะได้เทคนิคการเล่นก้นไปเยอะ
อ่า
ถ้าตั้งใจฟังพี่ดีแต่ว่าพี่อะเมาไงวันเนี้ย <laughs> เมาขึ้นเมาขึ้น
ก็เดี๋ยวให้พี่อุ้มฝากช่องทางติดตามแล้วกัน
ช่องทางการติดต่อ
ตอนนี้พี่อุ้มมีอะไรบ้าง
อ่าศูนย์แปดหก
ไม่ใช่ ผมว่าเราไปตั้งคณะกันดีกว่า เออ
ค่ะก็ครูมีช่องด้วยนะคะครูมีช่อง YouTube นะชื่อ
อืม
Oummy The Booty Maker เดี๋ยวให้น้องต้าขึ้นไปให้นะแล้วก็
ใต้ description
มี Instagram
อ่า
มีเพจแล้วก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยชื่อเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็อุ้มขายของนะคะอุ้มขายไก่หยอง
อืม
<laughs> ขายเสื้อผ้าอุปกรณ์ออกกำลังกายขายน้ำมันทาผิว แต่ว่ายังไม่มีสามีนะคะ
ฝากติดตามหนุ่มๆหนุ่มๆนะ
ฝาก
ไปติดตามกดไลค์ด้วย ไปไหนอะมานี่
<laughs> มาอยู่ข้างหลังไง
energy เยอะมากเลยนั่นแหละคลิปนี้ไม่มีสาระนะครับย้ำไว้อีกที เอาไปแบบคลิปสนุกๆแล้วกันนะครับมาผ่อนคลายได้สาระบ้างไม่ได้สาระบ้างก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องปิมนะคะที่มาถ่ายคลิปให้เราขอบคุณต้านะคะ
ทางนี้
<laughs> เฮ้ยได้ว่ะ
ไว้กูว่าได้เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่นกันอีกดีกว่า
ขอบคุณต้า ต้าเนี่ยเขาวันนี้เขามาถ่ายคลิปให้ครูอุ้มด้วยเนาะก็ยังไงเดี๋ยวให้แบบฝากติดตามคลิปต้าถ่ายสวยมากครูอุ้มใส่บิกินี่เออต้าใส่จีสติง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กูว่าคนเกลียดกูเนี่ยคลิปเนี่ย เออเออเออ พูดไม่ถูกเลยพูดไม่ถูกเลยมา
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่านะถ้าแบบใครชอบหรือว่าอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเผื่อมา collab กับพี่อุ้มอีกจริงๆแล้วผู้ชายควรจะเล่นก้นอยู่แล้วใช่ไหม
นะ ผู้ชายควรผู้ชายควรอ่ะจริงๆแล้วผู้ชายมีก้นอ่ะจะสวยมากนะผู้ชายชอบไปเน้นเล่นขาจริงๆเล่นขามันโดนก้นไหมมันก็โดนแต่ว่าถ้าเราเล่นก้นอะค่ะเออมีมีนางมีก้นก้นนางแข็งนะ <laughs> แต่ว่าเทคนิคการเล่นก้นกับเล่นขามันจะต่างกันนะจริงๆแล้วแบ่งแยกสักขาวันหนึ่งก้นวันหนึ่งนะ
อืม
มันจะแบบ ก้นมันจะสวยแปดมิติมาก
อืม โอเคก็ขอบคุณมากผมว่าน่าจะจบแล้วแหละคลิปนี้นะครับไม่นั้นเดี๋ยวไม่จบสักที ก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับเดี๋ยวมา collab ใหม่แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ดีกว่าเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย พาสาวมาเล่นด้วย